สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อ่า มื้อนี้ก็หยุด หยุดไถนาเนาะ หยุดไถนา เดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปทำ เดี๋ยวตอน ตอนเช้าตอนกลางวันมาทำงานต่อนะคะ มาลุยงาน อันนี้คือม้างแบบนะคะ ม้างแบบที่เทคานวันนั้นเนาะค่ะ วันนี้ก็จะก่ออิฐขึ้นสามก้อนเนาะค่ะ นี่ของมาพร้อมเรียบร้อยเนาะจ้ะ ของมาพร้อมแล้วเรียบร้อย ก็อันนี้คือ ที่แรกว่าดูงบก่อนเนาะ ดูงบก่อนว่าจะได้ก่อฉาบไหมเนาะค่ะ พอดีเจ้าของบ้านเพิ่นดูงบแล้วก็พอ พอได้เก็บได้ก่ออยู่เนาะค่ะ ก็เลยว่าช่างก่อฉาบเลยเด้อว่าซั่นก่อฉาบเลยเด้อจ้าเพิ่นว่า ก็เลยเทคานเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า มื้อนี้ก็จะมาก่ออิฐขึ้นสามก้อนค่ะ ก่ออิฐขึ้นสามก้อนแล้วก็เทคาน เทคานอีกชั้นหนึ่งเนาะค่ะ เทคาน เทคานอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เอาดินเข้าเนาะค่ะ เอาดินเข้าแล้วก็เทพื้นก่อนะคะ เทพื้นก่ออิฐขึ้น ก่อฉาบเหมือนเดิมค่ะ ก็ลุยกับช่างศักดิ์ค่ะ ช่างศักดิ์ช่างเทอดสองคนค่ะมื้อนี้ อ่า ลูกน้องก็ งานยังไม่เยอะเนาะค่ะ งานยังไม่เยอะช่างเทอดช่างศักดิ์ทำเอา เดี๋ยวรอเวลาที่ฉาบก่อนแล้วค่อยเอาลูกน้องมาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็แดดแดด เป็นบาดแดดบาดบดเนาะ นี่ค่ะ ดูหน้างานของทีมงานช่างเทอดค่ะ มาฮอดกะ ม้างแบบปลึงปึ้งปั้งเลย แบ่งหน้าที่กันคนละหน้าที่เนาะค่ะเนาะ ส่วนช่างศักดิ์ก็สมปูนค่ะ ก็ก่ออิฐสามก้อนก็น่าจะเสร็จเนาะค่ะ มื้อนี้น่าจะแล้ว เมื่อวานนี้ก็ลงไปไถนาปังเนาะค่ะ ไถนาปัง ไถไม่เสร็จ รถไถก็ถาม ถามหาเงินอีกแล้ว ไถ ไถมีกุ้มมือกุ้มเงิน รถก็เสียซะแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้คืนมา ก็เลยหยุดก่อน ก็เลยมา มาทำงานตรงนี้ก่อนเนาะ ตอนเย็นก็จะไปสูบน้ำนะคะ ตอนแรกก็จะไปตั้งเครื่องสูบน้ำค่ะ ก็ทำนาปังประมาณยี่สิบไร่นี่แหละเนาะค่ะ เพราะว่านาปีข้าวได้เยอะไม่เท่าไหร่เนาะ ก็เลยย่านมีพอกุ้มปี ก็เลยเอ็ดนาปังนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูการทำงานของช่างค่ะ ไปเรื่อยๆกันค่ะ